คนเกิดวันจันทร์นะหลังวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วบริหารเสน่ห์เลยนะคะบริหารเสน่ห์เลยคนที่เกิดวันจันทร์หนึ่ง ต้องแต่งตัวให้ดูสวยสดใสตลอดเวนะคะอย่าซีดตื่นขึ้นมานี่แบบต้องล้างหน้าสดใสอาบน้ำอาบท่าให้อย่างเงี้ยนะคะเพราะคนวันจันทร์นะคะทุกคนหลังวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วบริหารเสน่ห์ให้ดีเพราะเสน่ห์ของคุณหรือการเป็นที่รักของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จค่ะทุกคนค่ะเมื่อหลังวันที่ยี่สิบแปดจะเริ่มมองเห็นนะคะจะเริ่มมีแบบ นู่นนี่นั่นมาให้แบบเฮ้ยจากบอกขายที่มาเป็นห้าปีสิบปีก็เริ่มมีแววจะขายได้จากแบบว่าเฮ้ยอยากได้คอนโดเฮ้ยอยู่ๆก็มีคนเอาคอนโดมาขายให้หรืออยู่ๆสามีก็เปย์ซื้อคอนโดอะไรประมาณนี้นะคะคืออะไรที่คาดหวังไว้แล้วมันไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งใจคนวันจันทร์จำไว้เลยนะคะหลังวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วบริหารเสน่ห์ค่ะอะไรที่เป็นเสน่ห์กับคุณไม่ว่าจะคำพูด นะคะไม่ว่าจะคำพูดไม่ว่าจะดวงตาที่อ่อนช้อยหรือไม่ว่าจะเป็นการกระทำการเดินหรือว่าการรอยยิ้มหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าการแต่งตัวการแต่งหน้าการดูดีการสะอาดการใส่น้ำหอมพวกนี้เป็นการเสริมเสน่ห์ให้กับคนวันจันทร์นะคะใครเป็นคนวันจันทร์นะคะบอกเลยว่าต้องบริหารเสน่ห์นะจ๊ะจำไว้อยากรวยคนวันจันทร์ต้องบริหารเสน่ห์โอเคไหมคะแล้วมาดูกันนะคะว่าสามเดือนถ้าคุณบริหารอย่างที่ครูพูดนะคะคนวันจันทร์นะเขียนไว้เลยเขียนแล้วท่องแล้วจำแล้วทำเลยนะคะ เฮ้ยครูให้ฉันเป็นคนวันจันทร์บริหารเสน่ห์เช้ามาอาบน้ำแปรงฟันไม่ใช่แบบเช้ามาฟันไม่แปรงแล้วก็ไม่ยอมใช้ยาสีฟันของนพเก้าตื่นมาปุ๊บเอ้ย ครูบอกให้บริหารเสน่ห์เอาวะกับสามีก่อนนี่แหละเพราะสามีรวยแบบหาเงินเก่งจะได้เปย์เยอะๆพูดทีสามีเป็นลม ไม่ได้บริหารเสน่ห์มันก็เริ่มจากกลิ่นปากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากพูดจาไพเราะกับสามีกับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับทีมงานหรือกับลูกค้าอยากให้เขาซื้อของหรือว่าอะไรทุกคนบริหาร